อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอภุคโต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาวิดูอนุตตโรปุริสดัมมสารเทสัทธาเดวมนุสสานังบุตโธภควาติ บุตตวรหันตวรตาติคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานะกรุณาหิสมาคตโต โบเดสิโยสุชนตังกมรังวาสุโร วันดามหังตมรณังศิรสาชิเนดัง บุตโดโยสัพพปานีนังสรณังเขมมุตตมัง ปะทะมนุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง บุตทัสสะหัสสมิดาโสวะ บุตโดเมสามิกิสโรบุตโดดุขสะคาตาจาวิทาตาจาติหัสสเม บุตดัสสาหังนิยาเดมิสารีรันชีวิตันจิดัง วันดันโตหังจริสามิบุตดัสเสวะสุโบติตัง นัตถิเมสรณังอัญญังบุตโดเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสาธุสาสเน บุตดังเมวันดมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเบปิอันตรายาเมมาเหสุงตาชาเตชะสา
กาเยนะวาจายะวเจตสาวาบุตเตกุกัมมังปะกตังมยายังบุตโตปฏิคันหตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวะบุตเต
สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเต สวากขาตตาติคุณโยคาวาเสนะเสยโย โยมัคคะปะกะปริยัตติวิโมกขเปโด ธัมโมกุโรกปตนาตดาธาริธารี วันดามหังตมหรังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ดุติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสาหัสมิดาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมดุกสาคาตาจาวิทาตาจาติหัสเม ธัมมัสสาหังนิยาเดมิสารีรันชีวิตันจิดัง วันดันโตหังจาริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะวัตเตยังสาตุสาสเน ธัมมังเมวันดมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเบปิอันตรายาเมมาเหสุงตาชเตชะสา
กายเนวาจายะวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมะยายังธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวะธัมเม
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิดังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทาคิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโรกาสาติ สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาภิยุตโตโยธาปิโทอริยบุคารสังคเสโท สีราธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันดามหังตมริยานขนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมังตติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหังสังคัสสาหัสเมดาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆดุขสาคาตาจาวิทาตาจาติหัสเม สังขัสสะหังนิยาเดมิสารีรันชีวิตันจิดัง วันดันโตหังจริสามิสังขัสโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสาธุสาสเนสังฆังเมวันดมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตาชเตชะสา
กายเนวาจายาวเจตสาวาสังเกอุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอาจยันตังการันตเรสังวริตุงวะสังเข
อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวันนังปทวิปภาสังตายาจาคุตาวิหะเรมุดิวสังเยพัมมนาเวดาคุสาปธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังอตวาโมโรจารติเอสนาอเปตยัญจาคุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวันนังปทวิปภาสังตายาชาคุตาวิหะเรมุรติงเยพัมมนาเวดาคุสาปธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันโตนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังอตวาโมโรวาสมะกัปปะอีหิติ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสเพยัคขาปรยันเตพมมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิราดโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระดาสีวิระดาสาวิระอิติโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ มหาการุณิโกนาโถหิตายสาภปานินางปุเรตวาปรเมสัพพาปะโตสัมโบ ธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังครังชยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัตโนเอวะอหังวิชโยโหเมชยโสชยมังคะเรอปราชิตปะรังเกสีเสปทวิโบคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคัปปโตปโมดติสุนัขตังสุมังครังสุปบาตังสุหุทิตังสุขโนสุมหุตโตจสุยิทังพรหมจาริสุปทะขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทะขินังปะทะขินังมโนกัมมังมณิทิเตปะทะขินาปะทะขินานิกัตตวานรภัตตเถปะทะขิเนภวตุสัพพมังครังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังครังราขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังครังราขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสดาโสถีภวันตุเม อิดังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงถึงแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอมารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิดังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงถึงแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิดังเมคุรุปัจจยายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัจจยายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงถึงแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิดังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงถึงแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิดังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเบเปตาขอส่วนบุญนี้จงถึงแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอเปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิดังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเดเวรีขอส่วนบุญนี้จงถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิดังสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเบสัตตาขอส่วนบุญนี้จงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้าเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยใดๆทั้งสิ้นเถิด